ข้อ2นะคะ จากรูปจงหาค่า x และ y อันนี้คือโจทย์ เราก็ต้องใช้หลักสามเหลี่ยมคล้ายนะ ทีนี้ก็มาดูในเมื่อ2อันนี้ขนานกัน อันนี้ตรงข้ามกัน ใช่ปะก็เป็นมุมเดียวกัน ถ้านี่เป็นกากบาท ตรงนี้ก็ต้องกากบาทด้วย เพราะเป็นมุมแย้งกัน ถ้านี่ถูก นี่ก็ต้องถูกด้วย ทีนี้เราจะหาค่า x กับค่า y มาเริ่มที่หาค่า x ก่อนนะ หลักของสามเหลี่ยมคล้ายอ่ะ คือด้านตรงข้ามที่มุมเท่ากันอ่ะ จะมีด้านเป็นอัตราส่วนเดียวกัน ฉะนั้นพี่ให้ฝั่งซ้าย จะเทียบสามเหลี่ยมซ้ายกับขวานะ ก็เทียบด้านตรงข้ามมุม x ก่อน ตรงข้ามมุม x ฝั่งนี้ยาว x มาดูรูปเล็กตรงข้ามมุม x ฝั่งนี้ยาว 4 จะเท่ากับ ตรงข้ามมุมถูกรูปฝั่งซ้ายยาว 15 แล้วก็มาดูมุมถูกฝั่งนี้ยาว 6 ก็ ย้ายข้างเลขนะ ก็จะเป็น x เท่ากับ 15 คูณ 4 ส่วน 6 คิดเลขออกมานะ 2 เอา 3 3 จะได้ว่า x เท่ากับ 10 ก็มาหาค่า y ก็คือเอามุมของด้านนี้ ส่วนกับมุมด้านนี้ ด้านตรงข้ามมุมฝั่งนี้ ส่วนกับด้านตรงข้ามมุมฝั่งนี้ ก็เทียบอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม ก็มาดู y ก็คือตรงข้ามมุมจุดใช่ปะ ก็เป็น y ตรงข้ามจุดก็คือ 5 y ส่วน 5 รูปนี้ตรงข้ามมุมถูกก็คือ 15 ตรงข้ามมุมถูกก็คือ 6 ก็คิดเลข 15 คูณ 5 ส่วน 6 ก็เป็น 75 ส่วน 6ก็จะได้เป็น 12.5 นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ x จะเท่ากับ 10 หน่วย และ y เท่ากับ 12.5 หน่วย ก็ตรงนี้ก็คือเอาด้านตรงข้ามมุม x เทียบก่อน ก็เลยเป็น x ส่วน 4 ส่วนอันนี้เอาตรงข้ามมุมถูกก็เลยเป็น 15 ส่วน 6 y ก็เหมือนกัน หลักการเรื่องอย่างเงี้ยที่เขาแบบให้หาของสามเหลี่ยมคล้าย คือเราต้องหามุมให้ได้เป็นคู่ๆก่อน แล้วก็เทียบสามเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกัน เอาด้านตรงข้ามมุมที่มุมเดียวกันจับมาเป็นอัตราส่วนเดียวกัน โอเคนะ ต่อไปข้อ2 อันนี้ถ้าให้นี้เป็นมุมจุด นี่ผิด นี่ก็ต้องเป็นมุมผิดด้วย เพราะว่า มันขนานกัน อย่างนี้นะ ทีนี้ เขาให้เราหา x กับ y y คือแค่นี้นะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรา จะหา ตั้งสมการก่อนนะ ตรงข้ามนี่คือสามเหลี่ยมหนึ่งรูป นี่คืออีกหนึ่งรูป พอจะดูออกปะ อันนี้คือรูปแรก เนี่ย อันนี้คืออีกหนึ่งรูป อันนี้คืออีกหนึ่งรูป ซึ่งมันคล้ายกันเพราะขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่ ฉะนั้นด้านมันจะต้องเป็นอัตราส่วนเดียวกันด้วย จะเอารูปเล็กเทียบกับรูปใหญ่นะ ตรงข้ามมุมจุดก่อนก็จะเป็น x ส่วน27จะเท่ากับตรงข้ามมุมกากบาทนะ ก็เป็น20ส่วนรูปใหญ่ก็จะเป็น20บวก5ถูกปะ ก็เป็น25แล้วก็ตรงข้ามมุมถูก รูปเล็กเป็น25ตรงข้ามมุมถูกรูปใหญ่ก็เป็น y บวก25แล้วก็แยกคิดทีละคู่นะ หาค่า x ค่า y คิดคู่ค่า x ก่อนนะ ก็จะเป็น x ส่วน27เท่ากับ20ส่วน25ตัดเลขนะ5 4 20 5 5 25 x จะเท่ากับ4คูณ27ส่วน5ก็คือ x จะเท่ากับ 21.6 ก็มาดูฝั่งค่า y อันนี้ตัดเลขนะ ก็คืออัตราส่วน4ส่วน5จะเท่ากับ25ส่วน y บวก25คูณไขว้นะคะ ก็เป็น 4y บวก100เท่ากับ125จะได้ 4y เท่ากับ25เพราะฉะนั้น y จะเท่ากับ4 6 24 25ได้จะเป็น 6.25 เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ x เท่ากับ 21.6 และ y เท่ากับ 6.25 ดูตรงนี้อีกทีนะ ก็คือถ้าตรงนี้เป็นมุมจุดใช่ปะเริ่มที่ตรงนี้เป็นมุมจุด ซึ่งเป็นมุมที่ทั้งสองสามเหลี่ยมใช้ร่วมกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมกากบาท แต่ขนานกัน ฉะนั้นนี่ก็กากบาทด้วย ที่เหลือให้อีกอันเป็นถูก อีกอันก็เลยต้องเป็นถูกด้วย เพราะเป็นมุมที่เหลือเหมือนกัน ก็เอาด้านตรงข้ามจุดก็คือมุม x ส่วน27 x ส่วน27นะ แล้วก็ตรงข้ามมุมผิด รูปเล็กก็เป็น20รูปใหญ่ก็เอาทั้งหมดเป็น25แล้วก็ตรงข้ามมุมถูก รูปเล็กเป็น25ก็คือแค่นี้ รูปใหญ่ก็คือเอาทั้งหมดก็เป็น y บวก25ก็ตั้งสมการแล้วก็แบ่งออกมาหาค่า x ค่า y ข้อนี้ x 21.6 y 6.25 นะคะต่อไปข้อ3ถ้าเกิดว่าให้ตรงนี้เป็นมุมจุด ถ้าเพียงว่ามุมขีดบวกมุมจุด แล้วก็ต้อง อันเนี้ยเห็นว่าเป็นสามเหลี่ยมสองรูปนะ รูปนี้กับรูปนี้ ฉะนั้นดูรูปใหญ่ สามเหลี่ยมรูปหนึ่งมุมภายในรวมกันต้องได้180ฉะนั้นถ้ามีจุดแล้ว มีขีดแล้ว อีกอันนึงเป็นถูก แล้วบอกว่ารวมกันได้180มาดูรูปเล็ก มีขีดแล้ว มีถูกแล้ว ฉะนั้นอันนี้จะต้องเป็นมุมจุดด้วย แล้วเราก็มาเทียบรูปเล็กกับรูปใหญ่ขายกัน ก็ตั้งสมการก่อน เอาด้านเริ่มที่สามเหลี่ยมเล็กก่อนนะ แล้วค่อยส่วนสามเหลี่ยมใหญ่ เริ่มที่มุมจุด มุมจุดตรงข้ามสามเหลี่ยมเล็กคือ12มุมจุดด้านตรงข้ามสามเหลี่ยมใหญ่9บวก y แล้วก็เอาเป็นมุมถูกก็เป็น6ส่วนมุมถูกสามเหลี่ยมใหญ่เป็น x จะเท่ากับ อีกมุมหนึ่งที่เหลือก็คือมุมขีดใช่ไหมเป็น9สามเหลี่ยมใหญ่ก็คือ12บวก9 12บวก9ก็คือ9ส่วน21โอเคนะ ก็2อันนี้เทียบกับอัตราส่วนนี้ หาค่า x ก่อน6ส่วน x เท่ากับ3ส่วน7คิดออกมาค่า x จะเท่ากับ14นี่นะ3 2 6ย้ายข้างคูณขึ้นไปจะได้ x เป็น14ส่วน y ก็เป็น12ส่วน y บวก9เท่ากับ3ส่วน7 3 4 12 7 28ใช่ปะเท่ากับ y บวก9เพราะฉะนั้น y จะเท่ากับเดี๋ยวก่อน12ส่วน y บวก9 y เท่ากับ19 ข้อนี้นะก็จะได้ x เป็น14 y เป็น19ค่ะ ข้อ4นะคะ อันนี้เป็นมุมร่วม ตรงนี้ให้ตรงนี้เป็นจุด ถ้าตรงนี้เป็นกากบาท ตรงนี้ก็ต้องกากบาทด้วย เพราะว่าขนานกัน ใช้มุมเท่ากัน อันนี้ถูก นี่ก็ต้องถูกด้วย ข้างบนคือสามเหลี่ยมเล็ก ข้างล่าง รูปทั้งหมดนี้คือสามเหลี่ยมใหญ่ ก็เหมือนเดิม ทำเป็นอัตราส่วน เริ่มที่มุมจุดก่อนละกันนะ ของสามเหลี่ยมเล็กก็จะเป็น y แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมจุดสามเหลี่ยมใหญ่ก็เป็น30ด้านตรงข้ามมุมกากบาทสามเหลี่ยมเล็กเป็น x สามเหลี่ยมใหญ่ก็คือทั้งหมด x บวก15ตรงข้ามมุมถูก28ของสามเหลี่ยมเล็กสามเหลี่ยมใหญ่ก็คือ28บวก12ซึ่ง28บวก12ก็คือ40ตรงนี้ตัดเลขไปก่อนเลยนะรอบหนึ่งก็เป็น7ส่วน10ก็จับเท่ากันเหมือนเดิม ก็เป็น y ส่วน30เท่ากับ7ส่วน10จะได้ว่า y เท่ากับ21แล้วก็ x ส่วน x บวก15เท่ากับ7ส่วน10คูณไขว้ 10x เท่ากับ 7x บวกกับ7คูณ15ได้105ก็จะเป็น 3x เท่ากับ105หารเลขออกมา x จะเท่ากับ35เพราะฉะนั้นตอบว่า x เท่ากับ35 y เท่ากับ21ก็คือ ให้อันนี้เป็นจุดแต่ว่า2อันนี้ขนานกันใช่ปะฉะนั้นนี่ x นี่ก็เอา x ด้วยนี่ y นี่ก็ y ด้วยแล้วก็เอาด้านตรงข้าม ของมุมเดียวกันอัตราส่วนกันก็ สามเหลี่ยมเล็กส่วนสามเหลี่ยมใหญ่อันนี้พี่ก็เริ่มที่วงกลมก่อน เริ่มที่มุมจุด พี่บอกว่ามุมจุดรูปสามเหลี่ยมเล็กตรงข้ามคือ y ตรงข้ามสามเหลี่ยมใหญ่คือ30ตรงข้ามมุมผิดคือ x ตรงข้ามมุมผิดรูปใหญ่ ก็คือ x บวก15ตรงข้ามมุมถูกรูปเล็ก28ตรงข้ามมุมถูกรูปใหญ่ก็เป็น40แล้วก็เทียบจับอัตราส่วนเดียวกันแล้วก็แก้สมการหาค่า x ค่า y ต่อไปข้อ5 อันนี้เป็นมุมตรงข้ามกันก็เท่ากัน ฉะนั้นมุมที่เหลือก็ต้องเท่ากันด้วย เพราะว่ามันเท่ากันไปแล้ว2อัน ก็ เหมือนเดิมเอา มุมตรงข้ามด้าน เอาด้านตรงข้ามมุมเดียวกันของ2รูปมาเป็นอัตราส่วนเดียวกัน ก็เริ่มตั้งจากรูปซ้ายก่อนนะ ตรงข้ามมุมจุดคือ32ตรงข้ามมุมจุดรูปนี้คือ20ตรงข้ามมุมขีดตรงนี้15มุมขีดรูปนี้ y ตรงข้ามมุมผิดฝั่งนี้ x มุมข้ามมุมผิดฝั่งนี้25อันนี้ตัดเลขออกมามันจะเป็น8ส่วน5ก็จับอันนี้แก้สมการหาค่า x ค่า y เป็น15ส่วน y เท่ากับ8ส่วน5เป็น y เท่ากับ75ส่วน8คิดเลขออกมานะ จะได้เป็น 9.375 หน่วย ก็มาดูอัน x x ส่วน25เท่ากับ8ส่วน5อันนี้5ตัดทอน x จะเท่ากับ40หน่วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ x เป็น40 y เป็น 9.375 ก็คือหลักการมันก็เหมือนเดิม คือเอา ด้านตรงข้ามมุมที่เป็นอัตราส่วนที่เท่าๆกันอะมาอัตราส่วนกัน ก็ เอารูปซ้ายตั้งหารด้วยรูปขวา ก็เอามุมตรงข้ามอันนี้เป็น32มุมตรงข้ามจุดเป็น20มุมตรงข้ามกากบาทเป็น x มุมตรงข้ามกากบาทเป็น25มุมตรงข้ามขีดเป็น15มุมตรงข้ามขีดเป็น y แล้วก็ตั้งออกมาเป็นอย่างนี้ ต่อไป ข้อ6อันเนี้ยมีไปแล้ว90องศาใช่ป่ะ อันนี้เป็นมุมขีด ฉะนั้นพี่ว่าขีดบวกจุดได้90องศา ฉะนั้นอันนี้เป็นขีดแล้ว อันนี้ก็ต้องเป็นจุดด้วย เพราะตรงนี้เป็นฉากไปแล้ว ก็ ตั้งเหมือนเดิม เริ่มจากสามเหลี่ยมเล็กก่อนนะ แล้วส่วนด้วยสามเหลี่ยมใหญ่ ด้านตรงข้ามมุมฉาก สามเหลี่ยมเล็กยาวเท่าไหร่ เอา มันก็จะเป็นด้าน CR ใช่ป่ะ CR ส่วนด้วย y บวก28ด้านตรงข้ามขีดนะ24บวก x กับ x บวก48แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมจุดรูปเล็ก42รูปใหญ่60อันนี้ตัดทอนนะคะเป็น7ส่วน10ทีนี้คืออันเนี้ยทำไมเขาไม่ให้ CR เรามาอย่างเงี้ยมันจะติดใช่ปะฉะนั้นข้อเนี่ยต้องลากเส้นเพิ่มให้ลากเส้นลงมาอย่างนี้นะให้ด้านนี้เป็นด้าน S นี่มุม T จากอันเนี้ยแล้วสองอันนี้ก็เป็นด้านตรงข้ามกันใช่ปะเป็นมุมสีฟ้ากับมุมผิดละกันจะเห็นว่าสองรูปเนี่ยคล้ายกันสามเหลี่ยม CPS จะคล้ายกับ DPT ลองหาจากด้านนี้ดูแต่ว่าตรงนี้เราเอามาหาค่า x ก่อนใช้อันเดิมหาค่า x ออกมาก่อนก็ได้แล้วอันนั้นนะรูปที่สร้างขึ้นมาค่อยหาค่า y ตรงนี้เมื่อกี้เราค้างอยู่ที่ค่า x ใช่ป่ะ24บวก x กับ x บวก48เท่ากับ7ส่วน10คูณไขว้240บวก 10x เท่ากับ 7x บวก336แล้วก็ลบเลข 3x เท่ากับ336ลบ240 จะเท่ากับ96เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับ32ได้ค่า x ออกมาแล้วทีนี้ เอาตรงเนี้ยมาหาค่า y ต่อ ทีนี้ ด้าน x ก็คือ ตรงนี้ใช่ไหม32ทีเนี้ยคือที่เราติดอะคือ CR ถ้าเราหา CR ได้เราก็จะไปคิดต่อได้ ทีนี้เราก็จะดูว่า CR เท่าไหร่ ทีนี้เรามาเข้าพีทาโกรัส พี่จะวาดสามเหลี่ยมเล็กแยกออกมาก่อนนะ นี่ CAR ตรงนี้รู้แล้ว42ใช่ป่ะ ตรงนี้24บวก32ข้างล่างก็เลยเป็น56ด้านนี้คือด้านที่ไม่รู้ ทฤษฎีพีทาโกรัสอะ ก็คือสมมุติมีสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง ตรงนี้เป็นมุมฉาก แล้วก็บอกด้านนี้ A ด้านนี้ B ด้านนี้ C ทฤษฎีของมันคือ A กำลังสองบวก B กำลังสองจะต้องเท่ากับ42เพราะฉะนั้นรูปเนี่ยให้ฝั่งนี้คือมุมคือด้าน CR นะ ด้าน CR กำลังสองก็จะต้องเท่ากับ42กำลังสองบวก56กำลังสอง ทีนี้ก็คิดออกมา ว่า CR เท่าไหร่ ก็เป็นเรื่องของการคิดเลขแล้ว42คูณ42จะได้1764 56คูณกับ56ได้3136บวกกันเป็น4,900เพราะฉะนั้นด้าน CR จะต้องเท่ากับถอดรูทออกมาเป็น70นี่นะ ทีนี้เราก็มาดูกับสมการนี้ ก็จะออกแล้วจาก CR เท่ากับ70ใช่ไหม ตรงนี้ดึงออกมาก่อนนะ CR ส่วน y บวก28ตรงนี้ใช่เท่ากับ7ส่วน10 CR ที่ได้เมื่อกี้คือเท่ากับ70 70ส่วน y บวก28เท่ากับ7ส่วน10อันนี้7ตัดอันนี้เป็น10ก็เป็น100เท่ากับ y บวก28 y จะเท่ากับ100ลบ28ซึ่งจะเท่ากับ72เพราะฉะนั้นข้อนี้ x ที่หาได้ตั้งแต่แรกคือ32ตรงนี้นะที่หาได้เลยตามอัตราส่วนแล้วก็พอหาไม่ได้ก็ไปคิดค่า CR มาใช่ป่ะ มาใส่ตรงนี้เพื่อให้ค่า y ออก ก็จะได้ค่า y เท่ากับ72 ข้อนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะ ก็คือ อันแรกก็คือแทนจากสามเหลี่ยมรูปสีดำ เป็นอัตราส่วนเหมือนเดิม ทีนี้มันก็จะได้ออกมาเป็นสมการนี้ ซึ่งหาค่า x ได้แต่ค่า y หาไม่ได้เพราะไม่รู้ค่า CR แล้วก็เลยต้อง โยงอันนี้เพิ่มออกมา จริงๆไม่ต้องโยงก็ได้นี่ เพราะว่า เรารู้ค่า x แล้ว ไม่ต้องไปทำสามเหลี่ยมคล้ายอีกรอบก็เป็นตรงนี้ ข้อนี้ไม่ต้องโยงก็ได้นะคะ ขอโทษ ก็เป็น รูปนี้ อันนี้กำลังสองบวกนี้กำลังสองจะเท่ากับด้านนี้กำลังสอง ก็รู้ CR ก็เอา CR มาแทนตรงนี้ แล้วก็ แทนค่าออกมา ก็จะได้ว่า CR เป็น 70 แล้วก็ CR กลับไปแทนใหม่ โอเค อันนี้ก็จบแล้ว 6 ข้อของตรงนี้ ก็คือ เวลาให้หาอย่างนี้ก็คือ ดูว่าสามเหลี่ยมรูปไหนที่คล้ายกัน แล้วก็เทียบสามเหลี่ยม2รูปด้วยกัน โดยการเอามุมตรงข้าม เอาด้านตรงข้ามของมุมมาอัตราส่วนกัน2รูป เท่ากัน แล้วก็แก้สมการออกมา บางทีอาจจะซับซ้อนหน่อยอย่างข้อนี้ที่จะต้องติดค่าอันนี้ไว้ เพราะว่าไม่รู้ แล้วถึงเอามาคิดอีกรอบ ก็ลองดู โอเคค่ะ